เอาจริงๆเรื่อง Twenty-Five Twenty One ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมปักหมุดเอาไว้ เพราะว่าคิมแทรีมารับบทนำ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นคิมแทรีเนี่ยมาแสดงซีรีส์กันบ่อยๆเท่าไหร่ ถ้าย้อนกลับไปก็นู่น เรื่อง Mister Sunshine ซึ่งก็ประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว เพราะเรื่องนี้มันก็มา match กับ Nam Joo Hyok ใช่ไหม แล้วช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา Nam Joo Hyok เองก็กลายเป็นดาราที่แบบยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นนักแสดงนำแถวหน้าของวงการไปแล้ว แล้วก็พอมันมา match กับตัวคิมแทรีที่เป็นแบบเราเรายกให้เขาเป็นสาย master ของคนรุ่นใหม่ เป็นนักแสดงเกาหลียุคนี้มันผมก็เลยรู้สึก
อืม
หือ
ว่าเอ้ยมันเป็นการการประกบคู่ของเคมีนักแสดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืมอืม
อืม
อืม
เพราะอย่างคิมแทรีก่อนนี้เราเห็นเขาเล่นกับอีบยองฮอน ซึ่งก็แบบโอ้โห
ใช่
โอ้โฮ รุ่นใหญ่
สุดยอด
นิดนึงอืม
แล้วพอนี้มันก็มาเลเวลเป็นนักแสดงในวัยใกล้เคียงกัน ก็เลยอยากรู้ว่าไอ้เคมีมันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากดูเรื่องนี้มาก
อืม
เพราะว่ามันมันมีเรื่องของธีมที่เกาหลีทำแล้วดีก็คือ
อืม
อ่าเรื่องของการเอาเรื่องราวในสังคมในอดีตของเกาหลี มาสะท้อนในซีรีส์อย่างเรื่องนี้มันย้อนกลับเล่ากลับไปช่วงปลายยุค เก้าสิบ ที่แบบอ้าวเกาหลีเองก็จะวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
มีเรื่องของหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นู่นนั่นนี่ทำให้บริษัทล้มละลาย
อืม
บริษัทที่กู้เงินมาต้องปิดตัวลงอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็จะมีเรื่องของครอบครัวที่มันล้มเหลวเพราะสภาพเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งตัวพระเอกในเรื่องก็เจอปัญหาอย่างนั้น ในขณะที่ตัวฝั่งนางเอกเองเนี่ยก็มีความฝันอยากเป็นนักกีฬาฟันดาบ
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าพอเศรษฐกิจล้มเหลวเนี่ยทีมฟันดาบที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันก็ต้องปิดตัวลง กลายเป็นว่าตัวเองไม่สามารถสานฝันตัวเองในการเป็นนักกีฬาได้
อืม
ก็เลยจะเป็นเรื่องของอ่ะเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานึงที่เป็นเด็กมัธยมของอ่ะตัวคิมแทรี แล้วก็
อืม
ก้าวผ่านช่วงเวลาต่างๆที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีมุมมองของ
อืม
อืม
เรื่องเขาเรียกอ่าช่วงเวลาที่ค่อยๆขยับไปในเรื่อง ไม่ใช่ว่าเอ้ยมันจะจบในปี
อืม
เก้าเจ็ด เก้าแปด เลย แต่มันจะเล่ามาเรื่อยๆจนถึงยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยแต่ละคนผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมายังไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
เติบโตมายังไง
อ๋อ
ประสบความสำเร็จในชีวิตไหม
อ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อก็คือจะเล่าทั้ง flashback ที่เป็นยุค ninety เนาะแล้วก็ยุคปัจจุบันด้วย
ใช่
เฮ้ยมันมีความเชื่อมโยงอันหนึ่งระหว่างสามสิบเก้ากับเนี่ย
อืม
ยี่สิบเอ็ด Twenty-Five ก็คือ
อืม
มันเป็นคนยุคเดียวกันเลยอะ สามสิบเก้าอะตอนนี้อายุสามสิบเก้าใช่ปะก็แปลว่าเขาเป็นเพื่อน
อืม
อืม
กันวัยรุ่นอะก็ยุค ninety เหมือนกัน
อา
อาจุดเชื่อมโยง
ย้อนปีเกิดเขาไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
มันมันเลยเกี่ยวเปล่าว่ามันเป็น gen ที่คนอยู่ในอุตสาหกรรมทำซีรีส์พอดีอาจจะเป็นผู้กำกับเป็นคน
อืม
อ่า
เขียนบทที่
เป็นไปได้
มีวัยวุฒิประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอันนี้มันมีโปรไฟล์ของผู้กำกับน่าสนใจนิดนึง
ก็ดีนะ
เพราะว่าเป็นผู้กำกับที่ทำงานร่วมกับอีอึงบกในมิสเตอร์
โอ้โฮ
อืม
ซันชายมา
อื
<chuckles>
ม
อื
มันก็เลยเป็นแบบ เฮ้ย เป็นคนที่น่าจับตามอง
ม
เขา เขาทำตั้งแต่เรื่อง The King ด้วย
อ่า The King Eternal Monarch ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มันก็ อ่า อีกเรื่องนี้เขาทำคือไอ้ตัว Search ดับเบิลยู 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 เนี่ยแหละ
อา
มันก็เลยมี
อืม
อืม
มีความหลากหลายในงานซีรีส์ที่เขาลองกำกับมา
อือหือ
แล้วก็ดูว่า เหมือนว่าเขาจะ เขาจะถนัดการเล่าเรื่องอะไรบางอย่างที่มีลายเซ็นอยู่ เดี๋ยวผมว่าในเรื่องนี้น่าจะชัด
อืม
รอติดตาม
อืม
ก็ต้องติดตามเพราะเรามันคนยุค
อืม
ninety ใช่ป่ะเฮ้ยเอ็ดดี้ต้องต้องร่วมเน้นนิดนึง
มี มี เนี่ยเดี๋ยวผม ผมจะ ผมจะบอกว่าชุดในรูปที่ผมขึ้นเนี่ย คิมแทรีใส่เสื้อทรงเดียวกับทัทยังอ่ะ
อืม อ่าหู
อ่ะถูก ถูกส่วนส่วนน้องคนขวาสุดก็คือสมชายเข็มกลัดหนึ่ง
สมชายเข็มกลัด
หุย
เฮ้ย แต่ใน ในเกาหลีอ่ะ เสื้อสไตล์เนี้ยมันคือวง เอช โอ ที
เอาเหรอ
ใช
อ่า เขามีส่ไตล์เขาอยู่
อ๋อ
น้องเสื้อเขียวคือมีกางเกงอยู่ในกระโปรงอีกทีหนึ่งแฟชั่นสุด
<laughs>
โอ
ต้องรอดู ผมว่ามันจะมีกลิ่นของช่วงปลายยุค
้
เก้าสิบ สองพัน ให้เราได้ลองดูกัน แล้วมันอาจจะก้าวไปถึงช่วงที่แบบเกาหลีเป็น อ่า เจ้าภาพฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีช่วง
อืมอืม
ๆอ่า
time stamp ที่มันน่าสนใจอยู่ในเรื่องนี้นะ
อืม
เดี๋ยวดูเรื่องนี้
อ่ะ
แฟชั่นอาจจะกลับมาฮิตยุค เก้าสิบ อาจ
โอ้
ฮะ
จะได้เห็น
โหตายละ
ดี โห
เอาไปรื้อเสื้อ
<laughs>
ซื้อรื้อกระโปรงกางเกงออกมาก่อนนะใครที่มี
ของผมมันมีนะ
เฮ้ยกระโปรงกางเกง
มีแฟชั่นยุคเก่าอยู่นะ แต่ปัญหาคือน่าจะใส่ไม่ได้
อืม เพียดดิ
น่าจะต้องขยายเยอะ
<chuckles>
<laughs>